สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้โศภิตาไม้มงคลก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับไม้ตระกูลดิเฟนบาเกียอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นไม้ที่มีความสวยงาม เป็นไม้ที่หลายๆคนกำลังมองหาอยู่เลยค่ะ นี่เลยค่ะที่อยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมนี้ น้องมีชื่อว่า เพชรพระอุมาค่ะ สำหรับเพชรพระอุมาลักษณะใบของเขานะคะ โคนใบสอบค่ะ แล้วค่อยๆกว้างขึ้นมาถึงกลางใบนะคะ แล้วสอบลงค่ะ มาถึงปลายใบจะมีปลายใบแหลมค่ะ มีติ่งนะคะ สำหรับเส้นแกนกลาง จะมีสีขาวค่ะ สีขาวแบบนี้ทั้ง หน้าใบแล้วก็หลังใบนะคะ ท่านผู้ชมจะมีสีขาวเหมือนกันเลยค่ะ ด้านขอบใบของน้องนะคะ จะเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวเข้มๆแบบนี้เลยค่ะ จะมีความงามมีมิติมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม เราไปดูลายบนใบของเขานะคะสำหรับลายบนใบก็จะมีสีเขียวมิ้นท์ค่ะ โดยเส้นก้างปลาก็จะเป็นสีเขียวเข้ม ฝังอยู่ในใบของเขาเลยนะคะ ท่านผู้ชม ระหว่างตรงกลางก็จะเป็นสีขาวเงาๆหรือสีขาวปื้นๆให้เราได้เห็นจะมีมิติ มองแล้วสวยงามมากค่ะ ดูลักษณะของใบของเขาแล้วเราไปติดตามในส่วนของลำต้นกันนะคะ ส่วนของต้นประกอบด้วยกาบก้านที่มีร่องค่ะ เขาจะมีร่องแบบนี้นะคะ กาบเรียงเวียนสลับค่ะ เมื่ออายุมาก เขาก็จะมีข้อเป็นข้อๆนะคะสำหรับเนื้อของลำต้นของเขาก็จะเป็นข้อๆค่ะ เพชรพระอุมาเป็นหนึ่งในอะบูฮาซัน ที่หลายๆท่านตามหาตามเก็บสะสมอะบูฮาซันมีทั้งหมดหกต้น และมีตัวไหนบ้างนั้นโศภิตาจะนำมาให้ชมในคลิปครั้งหน้า สำหรับคลิปนี้โศภิตาก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม หากท่านไหนสนใจอยากได้ไม้มงคล ทางสวนเราก็มีแบ่งปันนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ที่ช่องทางติดต่อก็คือ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ตามที่โศภิตาได้ลงไว้ในคลิปเลยนะคะ และอีกช่องทางที่ติดต่อได้ก็คือช่อง YouTube เพจโศภิตาไม้มงคลค่ะ โศภิตาขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากดติดตามครั้งหน้าจะพาท่านผู้ชม ไปชมอะบูฮาซันต้นไหนนั้น ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้โศภิตาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ